เอาทีนี้มาไล่อีกหนึ่งเรื่องกันมั่งค่ะที่เราก็ต้องติดตามแล้วก็ช่วยกันตอนนี้ในเรื่องของยาเสพติดนั่นเองนะคะโดยคณะกรรมการตรวจการประเมินโครงการชุมชนบำบัดอย่างยั่งยืนนะคะในพื้นที่แพร่ระบาดยาเสพติดตามนโยบายแรงด่วนของรัฐบาลค่ะ
อืมนั่นแหละ
โดยแรกตะวานี้นะคะที่ชุมชนลั่งคลังตำบลบางกุ้งอำเภอเมืองสุราษฎร์ธานีค่ะพลตำรวจโทชัยวัฒน์ฮัตกลาผู้ทรงคุณวุฒินะคะแล้วก็มีพลตำรวจตรีพีรยุทธ์การาเจดีค่ะรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคแปดและคณะก็รวมกันค่ะในการตรวจประเมินโครงการชุมชนบำบัดยั่งยั่งยืนในพื้นที่แพร่ระบาดยาเสพติดสูงสุดตามนโยบายแรงด่วนของรัฐบาลประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด การมีการลงพื้นที่ไปแล้วค่ะติดตามความคืบหน้าการดำเนินการโครงการโดยมีพันตำรวจเอกนิพนธ์ชาตรีนะคะผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเมืองสุราษฎร์ธานีบรรยายสรุปและการมีภาคส่วนที่เกี่ยวข้องให้การต้อนรับค่ะ
ครับพันตำรวจเอกนิพนธ์นะครับผู้กำกับเกบอก ได้สรุปสถานการณ์นะครับขั้นตอนความยั่งยืนในการทำกิจกรรมของชุมชนนะและก็รองรับผู้ที่ผ่านการบำบัดตลอดจนการเตรียมความพร้อมในการประเมินผลนะครับรวมทั้งถอดบทเรียนสรุปการปฏิบัติของโครงการที่ผ่านมาและคณะกรรมการกวดติดตามให้คำแนะนำให้คะแนนและสอบตามข้อมูลนะครับแล้วก็ลงพื้นที่ด้วยนะเยี่ยมชุมชนด้วยนะครับไปตามบ้านของชุมชนเลยว่าไอ้ตำรวจลงมาทำจริงไหมถ้าชุมชนหลังครั้งนี้อยู่ในตำบลบางกุ้งนะครับเป็นชานเมืองและเป็นชุมชนริมคลองถาทองส่วนใหญ่ประกอบอาชีพประมงนับถือศาสนาอิสลามมีการตั้งบ้านเรือนกันหน้าแน่นนะครับผู้คนส่วนใหญ่จะออกเรือผู้ชายเนี่ยจะออกเรือหาปลาตอนกลางคืนนะ
อืม ค่ะ
ทางตำรวจเองก็รวมเครือข่ายเข้ามาดำเนินการเพื่อแก้ไขปัญหายาเสพติดอย่างยั่งยืนนั่นเองนะครับอ่านี่ก็ทผเมืองเลือกชุมชนนี้มาดำเนินการแล้วก็เข้ามากรวดให้คะแนนอืม
อืม ค่ะ อืม
นะครับ